มาต่อกันเลยนะครับ ที่ฝั่งจานไฟนะครับ จะได้ทำเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันจะทำงานหน้าร้านนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะ พอไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้ทำนะครับ อย่างกลางวันไม่ได้ประกอบนะ จะตัดไปเป็น อี พี อี พี จะทำเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ตอนเย็นๆมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำแล้วก็จะได้มีเวลาถ่ายคงถ่ายคลิปอะไรด้วย นี่ก็จะเป็นฝั่งจานไฟนะครับ อันนี้ไม่สามารถที่จะถอดออกได้แล้วนะครับ ไม่มีตัวไหนถอดออกได้แล้ว เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาใส่ท่อเดินน้ำมันนะครับ นี่นะครับ ก็คือจะเป็นท่อตัวนี้นะครับ นี่ก็จะมีโอลิงอยู่นะครับ สองตัวนะครับ เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปเนาะ มันก็จะมีล็อกของมันนะครับ แต่เราก็กดให้เข้าล็อกโอลิงเข้าสนิทนะครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ น็อตเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็มีแหวนรองนะครับ ใส่ประกบอย่างนี้เข้าไป แล้วก็จะมีแหวนตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นน็อตปั๊มน้ำมันนะครับ อืม เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะใส่เนาะ หลังจากที่ใส่นะครับ ท่อนะครับ ให้มันสนิทเนาะ ขันแหวนรอง แหวนรองจะมีนะครับ สองตัวด้วยนะครับ อันนี้เกลียวสิบสอง แต่ว่าหัวน็อตมันจะเป็นเบอร์สิบสามนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็มาดูตัวต่อไป อยากอธิบายนิดนึงนะครับ ล้อแม่เหล็กนะครับ วิธีการดูนะครับ ว่าตรงไหนสูบหนึ่งสูบสองนะครับ นี่นะ กล้องไม่ชัด ไม่โฟกัส อ่า มันจะมีนะครับ จังหวะนี้นะครับ ตัว F นะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับ ถ้าดูจังหวะดีๆ มันจะเป็นหนึ่ง แล้วก็ขีด แล้วก็ตัว T นะครับ จังหวะนี้คือสูบหนึ่งขึ้นสูงสุดนะครับ เวลาเราตั้งวาล์วตั้งอะไร เราจะต้องตั้งสูบสองขึ้นสูงสุดนะครับ แล้ว F นี่คือไม่ใช่ ไม่ใช่จังหวะสูบหนึ่งนะครับ จังหวะสูบหนึ่งขึ้นสูงสุดก็คือ นี่ตัวหนึ่งแล้วขีดแล้วก็ตัว T นะครับ นี่คือสูบหนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีดูสูบสองนะครับ สูบสองอยู่ตรงไหนเอ่ย นี้นะครับ สูบสองจะอยู่ตรงนี้นะครับ สองขีดแล้วก็ตัว T นี่คือจังหวะสูบสองครับ ตัว F อย่างเมื่อกี้จะไม่ใช่จังหวะสูบหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาใส่จานไฟนะครับ ดู เดี๋ยวประกอบเลยเนาะ ไฟนะครับ หลังจากใส่ท่อน้ำมันไปเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาใส่นี่เลยนะครับ ใส่เข้าไปก่อนเลยตัวแรก เทสดูหน่อยนะ ว่าติดอะไรหรือเปล่านะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ใส่แหวนเนาะ แหวน แหวนรองหนึ่งตัว แล้วก็ริมแม่เหล็กจานไฟ นี่จะเป็นริมแม่เหล็กนะครับ จานไฟเนาะ แล้วก็ จานไฟเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยจะมี mark ของมันอยู่ จะมี ร่องริมเนาะ เดี๋ยวตัดภาพ เดี๋ยวใส่เข้าไป หลังจากใส่เข้าไปนะครับ ก็ดูว่าลงล็อกไหมเนาะ สนิทไหมเนาะ อ่า เดี๋ยวใส่ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เฟืองนะครับ หมุนไดสตาร์ทนะครับ ไม่สามารถใส่สลับกันได้นะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ ตัวใหญ่นี่เนาะ ชนกับล็อกตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็จะมีบูทหนึ่งตัวนะครับ จะมีบูทนะครับ ไว้เสียบเนาะ เอาด้านนี้เฟืองตัวใหญ่นี้หงายลงนะครับ ลักษณะอย่างนี้ แกนเข้าไปนะครับ แกนบูทตัวนี้ทดสอบหมุนดูนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ต่อไปนะครับ จะมีบูทนะครับ แล้วก็น็อตเนาะ อ่า ใส่เข้าไปเลยนะ นี่นะครับ ล็อกจานไฟไว้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อืม เดี๋ยวก็ ยิงเนาะ อย่าลืมนะครับ ใส่บูทนะครับ หนึ่งตัว สองตัวนะครับ อืม แล้วก็ยิงเรียบร้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวปิดฝาจัดไฟ ใส่ประเก็นนะครับ ปิดฝาจัดไฟเนาะ ปิดฝาเลยนะครับ ขันเลย ในการตั้งวาล์วประกอบนะครับ หรือว่าเปลี่ยนซีลวาล์วอะไรนะ เวลาประกอบเราจะต้องตั้ง mark สูบสองนะครับ สูบสองก็คือ เลขสองแล้วก็ขีดแล้วก็ตัวทีนะครับ อันนี้คือสูบสอง จังหวะ mark นี่เนาะ ในการประกอบแคมไอดีไอเสียนะครับ อ่า แล้วก็นี้ตรงเนาะ แล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่ง แกนราวลิ้นหรือว่าแคมนะครับ มันก็จะมีทั้ง ไอ ดี และไอเสียนะครับ ถ้าดูตาตาเปล่าไม่รู้ว่า ไอ ดี ไอเสียนะครับ ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ไม่สามารถใส่สลับกันได้นะครับ ใส่สลับนี่งานเข้างานงอกแน่นอนนะครับผม วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ว่าตัวไหนคือ ไอ ดี ไอเสียนะครับ มันจะมีวิธีดูอยู่ของมันนะครับ ว่าดู